โกโก้ขาดตลาดยาวมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็นประวัติการของวงการโกโก้นะครับ เพราะว่า โกโก้ขาดแคลนทุกอย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับโกโก้ในประเทศไทยขาดแคลนหมดเลยนะครับ เลยมี EP นี้มาพูดคุยกันว่าทำไมมันมาถึงจุดตรงนี้ได้ยังไงนะครับ จากพืชที่ ไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งและรอบนี้นะครับ ถือว่าเป็นพืชที่มาแรงมากๆนะครับสำหรับโกโก้นะครับ ทำไม โกโก้ถึงขาดแคลนได้ถึงขนาดนี้ และโกโก้นะครับไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้โกโก้ butter โกโก้ mass นะครับปรับราคาขึ้นสูงลิ่วเลยนะครับ ในวงการมีการกักตุนเมล็ดแห้งอย่างมโหฬารมีการกวาดซื้อนะครับ ระบบทุนใหญ่ทุนจีนเข้ามาลงเต็มๆ และตอนนี้นะครับยังเป็นความโชคดีของเกษตรกรไทยทุกคนที่ โรงงานนะครับ เฉพาะภาคใต้นะครับ เปิดแล้ว 4 โรงงานนะครับ บางคนติดตามผมมานานแต่ไม่รู้ว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีของสตูล นครศรีธรรมราช ชุมพรก็มาที่ผมนะครับ แล้วก็มีที่กระบี่นะครับ อีกที่หนึ่งส่วนภูเก็ตนะครับก็เป็น factory ใหญ่นะครับ มีทุนใหญ่มาลงถึง 3 แบรนด์สำหรับเกาะภูเก็ตจังหวัดเดียวนะ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็จะมี ช็อกโกแลตภูเก็ตนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลต Factory นะครับที่มีสาขาจากชลบุรีกรุงเทพนะครับ ก็มาลงที่เมืองใหญ่ เพราะว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่ เศรษฐกิจดีมากนะครับ ก็เลยวงการช็อกโกแลตคนที่ทำช็อกโกแลตก็จะมากนะครับสำหรับภาคใต้ก็คือตัวโซนภูเก็ตนะครับ ทั้งหมดก็คือมีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้โรงงานมี 4 โซน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อโรงงานมาตั้งปัญหาที่ตามมาคือวัตถุดิบเกิดการแย่งชิงกัน นี่เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับสำหรับการปลูกโกโก้ หลายคนถามว่าปลูกตอนนี้ทันไหม บอกเลยครับว่ามีเวลาถมเถเหลือเฟือ เพราะว่าโกโก้นะครับโครงสร้างทั้งโลกใบนี้นะครับ คนกินช็อกโกแลตทั้งโลก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือประเทศที่ปลูกได้ด้วยภาวะเอลนิโยหรือโลกร้อนนะครับ ภาวะนี้นะครับทำให้ อากาศมันแปรปรวนครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ภาคใต้ก็เจอปัญหาเหมือนกันทำให้ลูกโกโก้ ในประเทศหลักๆนะครับ เช่นแอฟริกาใต้ไอวอรี่โคสต์เนี่ย เกิดปัญหาเป็นรานะครับ แล้วก็มีผลผลิตที่น้อย มันก็เลยทำให้ โกโก้ของระดับโลกนะครับ world class นะครับโกโก้ ราคาถีบตัวขึ้นไป 100% หมายความว่า ถ้าเราเคยซื้อ โกโก้อยู่ กิโลกรัมละ 100 วันนี้ซื้อ 200 ครับ แต่เหตุที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้นะครับ ราคาโกโก้ครับ เราเคยซื้อกันอยู่เหมือนของผมเนี่ยผมขายอยู่กิโลกรัมละ 500 นะครับ เป็นโกโก้ที่เราหมักด้วยสูตรของเราเอง แล้วก็ทำ powder ของเราเองนะครับ ผมจะปรับราคาขึ้นทันที ผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มหลักที่เป็น กลุ่มที่บริโภคกันมายาวนานนะครับก็ ไม่สามารถขึ้นราคาได้นะครับเราก็ยังตรึงราคาพยายามตรึงราคาไว้แต่วัตถุดิบที่น้อยนะครับเลยทำให้สินค้า1ตัวของผมนะครับก็คือพีโก้พร้อมดื่มนะครับขวดเหลืองๆตอนนี้คือชะลอการผลิตไปประมาณ2เดือนนะครับก็คือตั้งแต่กันยาตุลาเนี่ยสินค้าจะ ไม่มีวางจำหน่ายประมาณ2เดือนนะครับเพราะว่ารอผลผลิตช่วงซัมเมอร์ก็คือช่วงที่มีผลโกโก้มากก็คือเดือนตุลาพฤศจิกานะครับธันวา3เดือนนี้นะครับเราก็จะเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์โกโก้ให้ได้มากสุดนะครับเพื่อจะมาบริหารขายให้ได้ทั้ง9เดือน นะครับแต่ตอนนี้ก็คือความต้องการโกโก้มันสูงมากนะครับจนทำให้ ไม่สามารถผลิตโกโก้นะครับ พอกับผู้บริโภคที่ต้องการซื้อในประเทศไทย ปัญหาของโกโก้นำเข้าก็ราคาต้นทุนสูงมากเลยนะครับใครที่ทำโกโก้เนี่ยก็จะทราบว่า วันนี้โกโก้ราคาสูงมากหลายคนมองเป็นเสียงเดียวแล้วคิดเป็นอย่างเดียวว่าอาจารย์ป๊อปรวยเละนะครับวันนี้ ผมมีกำลังที่ ค่อยๆก้าวนะครับเราไม่ได้มีทุนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสมันเป็นของทุกคนแต่โอกาสมันจะดีต่อเมื่อเรามีทุนที่เพียงพอนะครับ แล้วก็ วิสาหกิจ โกโก้ชุมพรนะครับมีพอเราดำเนินงานมาเข้าสู่ปีที่3นะครับ2ปีเต็มย่างเข้าปีที่3นะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนผู้ถือหุ้นนะครับช่วงนี้ก็จะมีการถ่ายโอนหุ้นวิสาหกิจกัน ซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราเคยมีผู้ถือหุ้นนะครับเกือบ40ท่านนะครับตอนนี้ก็ลดมาเหลือประมาณ16ท่านแล้วนะครับก็เหลือแต่ตัวจริงครับแล้วก็สำหรับ หุ้น เล็กๆเราก็ซื้อมาในที่สุดผมก็เลยต้อง เป็นผู้ถือหุ้นนะครับอย่างเป็นทางการที่ถือว่าสัดส่วนที่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ภาวะเศรษฐกิจนะครับก็คือเกษตรกรเราแบกไม่ไหวจำเป็นต้องเอาทุนที่มีเนี่ยนะครับเราเดินต่อไม่ได้เราก็เอาทุนที่มีน้อยอยู่แล้วนะครับก็เอาไปประทังชีวิตก่อนนะครับก็คือ รัดเข็มขัดกันง่ายๆนะครับแต่ว่านั่นก็คือเป็นภาวะเศรษฐกิจที่โดนกันทั้งประเทศนะครับวันนี้โครงสร้างของเงินมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนการค้ามันเปลี่ยนคนต้องมาทำเกี่ยวกับออนไลน์ให้มากขึ้นพอเราไม่เข้าใจว่าตลาดไปอยู่ไหนเราก็รู้สึกว่ามันขายไม่ดีจริงๆตอนนี้นะครับช่องทางการขายเนี่ยมันดีกว่าเมื่อก่อนเราสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับหาลูกค้าได้เลยแต่ว่าหลายคนนะครับยังติดยึดกับเรื่องเดิมๆนะครับ วันนี้เนี่ยมาถึงช่วงที่วิกฤตโกโก้ขาดแคลนนะครับต้นพันธุ์โกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ มีคนสนใจปลูกมากนะครับเพราะว่า เดือน มิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับยาวไปจนถึงกันยานะครับแล้วก็พอต้นตุลาปลายตุลาเนี่ยก็จะน้อยแล้วเพราะจะเข้าเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้เนี่ยต้นพันธุ์โกโก้เป็นประวัติการนะครับ ไม่มีฮะคือโตไม่ทันขายนะครับแต่ความต้องการมีสูงนะครับโตไม่ทันขาย ทางโรงงานนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีก็มาปรึกษาหารือกับผมว่าเฮ้ยป๊อปทำยังไงให้เรามีปริมาณโกโก้เมล็ดแห้งที่เพียงพอสำหรับผลิตในภาคใต้นะครับแล้วก็ วางแผนเพื่อที่จะให้มีโกโก้เฉลี่ยคือเดือนละประมาณ500ตันนะครับสำหรับภาคใต้นะประมาณ500ตันเพื่อที่จะรันกับเครื่องจักรทางโรงงานนะครับของทางโรงงานได้ก็เลยมีแคมเปญดีๆนะครับมาให้กับเกษตรกรนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะ ผมจะ บอกไปว่านี่คือโครงการที่ทางโรงงานสนับสนุนครึ่งหนึ่งและเกษตรกรก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้พอมีโรงงานมาตั้งต้นโกโก้ไม่พอก็ต้องมีการขยายการปลูก แต่ปัญหาคือต้นพันธุ์ถึงราคามันจะถูกมากอยู่แล้วแต่เกษตรกรกำลังก็ไม่มีนะครับก็เลยเกิดโครงการ โรงงานจ่ายให้ครึ่งหนึ่งครับต้นพันธุ์โกโก้ก็เลยราคาดั้มลงมานะครับจากต้นละ50บาทตอนนี้เหลือต้นละ25บาทนะครับฟังไม่ผิดครับ มีคนจ่ายให้ท่านครึ่งหนึ่งครับแต่ว่าโครงการนี้มีจำกัดนะครับเขาให้งบประมาณผมมาเพียง 50,000 ต้นนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะครับแล้วก็ จังหวัดไหน ได้มากที่สุดนะครับก็คือถ้าเป็นโซนใต้นะครับคุณก็ ปลูกให้เต็มที่เลยเพราะว่าโรงงานอยู่ใกล้แต่ถ้าเป็นภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคเหนือตอนล่างตอนบนก็ กำลังรอการขยับขยายของโรงงานแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าโกโก้เป็นยุคใหม่แล้วนะครับมีโรงงานโผล่ขึ้นมามากนะครับต้นโกโก้ไม่มีนะครับต้นพันธุ์โกโก้ผมมีจำหน่ายเนี่ย2แบบนะเป็นต้น โครงการนะครับกับต้นลิขสิทธิ์นะครับต้นโครงการผมจะใช้ถุงสีดำนะอันนี้คือต้นโครงการนะครับจะใช้ถุงสีดำ อันนี้คือต้นละ25บาทต้องรอคิวนะก็คือถ้าสั่งเดือนนี้คุณก็จะไปได้ประมาณ ตุลาไปแล้วนะครับก็คือต้องรอนะครับอันนี้คือต้นละ25บาทส่วน ต้นพันธุ์อันนี้คือต้นลิขสิทธิ์นะครับจะมีถุงสีฟ้าอย่างนี้ นะครับ สองถุงนะครับเหมือนกันคล้ายกันแต่ต้นนี้ก็คือต้นละ50ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะแยกกันชัดเจนครับ ต้น ของโครงการ25บาทก็จะได้ถุงแบบนี้นะครับส่วนลูกค้าผมก็ยังเหมือนเดิมครับอันนี้คือต้นละ50แต่เราจะขายนะครับลำต้นจะสูงกว่าใหญ่กว่านะครับส่วนต้นนี้ก็คือขนาดต้นเท่ากันนะครับอายุต้นประมาณ2เดือนนะครับสูงประมาณฟุตหนึ่ง ผมก็ให้ตรงเนี้ยนะครับกับเกษตรกรนะครับที่อยู่ในกลุ่มของผมติดตามผมมานานนะครับก็ได้ไปในราคาต้นละ25บาทนะครับแต่ว่าต้องแจ้งความประสงค์ในการปลูกก่อนนะครับว่าจะต้องใช้กี่ต้นนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นโครงการนะครับของทางโรงงานที่ช่วยเหลือเกษตรกรเข้ามานะครับสำหรับใครที่ปลูกโกโก้แล้วก็อยากจะเริ่มปลูกตั้งแต่ปีนี้ไป ตอนนี้ยั่งยืนมากนะครับเรามีผู้เล่นหลักถึง3คนในวงการโกโก้นะครับมาตั้งโรงงานแล้วก็เอาเงินทุนมาลงในวงการโกโก้หลายพันล้านนะครับไม่ใช่หลักร้อยนะครับหลายพันล้านนะครับตอนนี้เป็นยุคที่ เหมาะที่สุดนะครับสำหรับการทำพืชเศรษฐกิจตัวนี้นะครับโกโก้นะครับทำให้ปัญหาที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับโกโก้ก็เกิดขึ้นนะครับก็คือต้นพันธุ์หมดไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยพืชสวนกระบี่ศูนย์วิจัยพืชสวนสวีศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนะครับไม่มีนะฮะตอนนี้พอต้นโกโก้ไม่มีคือต้นไม้มันมีระยะเวลาในการโตเกษตรกรตอนที่มันมีเยอะๆบางคน ปลูกไว้เยอะแล้วมันขายไม่ได้เขาก็ทิ้งหมดเขาก็เลยไม่ได้ทำเป็นอาชีพครับแต่ส่วนผมเนี่ยที่มีต้นโกโก้อยู่ในมือเพราะว่า ผมทำตามกำลังของผู้บริโภคเราจะถามก่อนว่าอยากได้กี่ต้นผมถึงจะผลิตผมเลยมีต้นโกโก้ไว้ในมือนะครับแล้วเราก็บริหารจัดการเพราะว่าเรามีคาเฟ่ของเรานะครับเรามีช่องทางการขายออนไลน์นะครับผ่านพีโก้คาเฟ่ผ่านร้านอาหารผ่านร้านเบเกอรี่ของเรานะครับเราก็เลยมีช่องทางในการกระจายสินค้าได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนะครับแล้วก็ยังตรึงราคาที่ยุติธรรมให้กับเกษตรกรซึ่งในกลุ่มของผมนะครับวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้ชุมพรนะครับเราตรึงราคาไว้ให้เกษตรกรที่ปลูกกับเราเนี่ยครับกิโลกรัมละ15 บาทนะครับหลายคนก็รู้สึกมีความสุขมากเพราะว่า คำนวณได้ว่าจะใช้ปุ๋ยเท่าไหร่จะใช้ เคมีอย่างเหมาะสมยังไงเพื่อให้ได้ผลผลิตโกโก้มาจำหน่ายนะครับโกโก้ใช้ระยะเวลาในการปลูกเพียง2ปีเท่านั้นเองนะครับออกลูกแล้วนะครับใครที่อยากจะมาศึกษาดูงานอยากมาดูต้นโกโก้จริงๆมาดูสินค้าแปรรูปทั้งลายผลิตนะครับเพราะว่า พีโก้คาเฟ่นะครับเป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้นะครับที่ทุกคนที่ขับรถผ่านจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนจะต้องผ่านร้านเราเพราะว่าเราอยู่ริมถนนนะครับเข้ามาประมาณ50 เมตรก็เจอพีโก้คาเฟ่แล้วนะครับแล้วก็จะเห็นโครงสร้างของการแปรรูปโกโก้ทั้งหมดนะครับคุณจะเห็นตั้งแต่แกะหมักตากอบบดบีบทำน้ำมันจำหน่ายผงโกโก้แปรรูปเป็นอาหารครบวงจรนะครับสำหรับพีโก้คาเฟ่ วันนี้ก็มาฝากข่าวนะครับว่า <coughs> วงการโกโก้นะครับตอนนี้ เติบโตในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็ต้นพันธุ์โกโก้ ก็ ราคาถูกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับจาก จำหน่ายอยู่ต้นละ50ซึ่งสำหรับผมแล้วก็คือมันเป็นต้นโกโก้ที่ราคาถูกมากนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมีคนมาจ่ายให้ท่านครึ่งหนึ่งเหลือต้นละ25 บาทและนี่คือโอกาสดีที่สุดนะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกโกโก้ <coughs> หรือจะเอาโกโก้นะครับขออภัยครับ จะมาซื้อไปจำหน่ายในภาคต่างๆนะครับก็โทรหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ 065 6655661 นะครับวันนี้ต้นโกโก้ ลูกผสมชุมพร ต้นละ25 บาทนะครับเรามี <coughs> โควต้าอยู่ที่ประมาณ 50,000 ต้นนะครับใครที่อยากจะได้ต้นโกโก้ราคาถูกนะครับให้รีบโทรหาผมเลยนะ อากาศเริ่มหนาวนะครับเพราะว่าทำ EP ตอนเย็นก็ เสียงจะไม่ค่อยดีนะครับมีการไอแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ สนใจโกโก้แล้วปลูกโกโก้แล้วแล้วก็ติดตามอาจารย์ป้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มั่นใจว่า ปลูกโกโก้มีที่ขายแน่นอนปลูกโกโก้มีโรงงานแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวโรงงานดูทุกขั้นตอนนะครับวันตอนนี้ก็คือ ผมได้ทำ เป็น partner กับโรงงานไทยบุรีโกโก้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่สรวิทย์ ถ้าใครอยากจะไปเยี่ยมชมโรงงานดูระบบการจัดการของโรงงานแปรรูปผงโกโก้ทำเนยโกโก้ทำโกโก้แมสนะครับก็ให้รีบติดต่อมานะครับที่เบอร์ 065 6655661 ผมจะได้จัดตารางเดินทางไปดูเครื่องจักรกันแบบ ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากได้ต้นโกโก้ราคาถูกนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นต้น ที่บริษัทเขาให้โควต้ามานะ 50,000 ต้นนะครับต้นละ25 บาทฟังไม่ผิดครับต้นละ25 บาทนะครับจะเป็นถุงสีดำส่วน คนที่ซื้อต้นลิขสิทธิ์ไปซึ่งผมจะให้ต้นที่มันสูงกว่านะครับก็คือจะยาวกว่าแล้วก็ถุงจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับของอาจารย์ป้อมนะครับต้นละ50มันจะต่างกันนะคือสีถุงจะไม่เหมือนกันแล้วก็ลักษณะความสูงของต้นจะไม่เหมือนกันอันนี้คือต้นขนาด2 เดือนก็จะเตี้ยๆนะครับแต่ว่าต้นที่ผมขายในราคา50 บาทเนี่ยคือต้นที่มีความสูง50บวกๆนะครับอันนี้คือประมาณ30 เซนนะครับก็ต้นละ25 บาทนะครับสำหรับท่านที่ สนใจอยากจะได้โกโก้ราคาถูกนะครับต้นพันธุ์วันนี้นะครับต้นพันธุ์เพียง25 บาทครับรีบโทรมาจองนะครับเพราะว่าผลิตตามจำนวนนะครับสำหรับภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางที่จะรับต้นโกโก้ไปขายในราคาถูกนี่คือโอกาสของท่านแล้วนะครับต้นละ25 บาทครับแล้วก็ขาย ตอนนี้ก็น่าจะมีโอกาสกระเถิบไปถึงต้นละ 6-70 บาทนะเพราะว่าทางภาคอีสานภาคเหนือก็กลับมาบูมอีกรอบนึงนะครับมาขนต้นโกโก้กันเป็นคัน10 ล้อเลยแล้วก็ล่าสุดนะครับที่ลาวนะครับสั่งไปเรียบร้อยนะครับที่ลาวครับ 200,000 ต้นนะครับ ตอนนี้ตื่นตัวมากนะครับอย่าให้โอกาสดีๆที่คนไทยอยู่ในกำมือคนไทยแล้วนะครับอย่าให้มันเสียหายออกไปนะครับกลับมาปลูกโกโก้ครับกลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับปลูกความยั่งยืนปลูกอาหารครอบครองอาหารคุณจะมีความมั่งคั่งและก็มีความสุขไปในเวลาเดียวกันนะครับอาจารย์ป๊อบโกโก้ครับปรึกษาเรื่องโกโก้ปรึกษาเรื่องการบริหารจัดการแปลงโกโก้หรือจะให้เราไปปลูกโกโก้ให้นะครับที่เบอร์ 065 6655 661 นะครับก็โทรมาง่ายๆนะครับ 065 6655 661 อีกครั้งนะครับอาจารย์ป๊อบโกโก้ลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ